ตอนนี้ต่อกระแป๋วนะคะเดินทางมาอยู่ที่วัดเชียงทองค่ะหรือว่าเป็นที่ตั้งของที่ทำการชุมชนเชียงทองนะคะบรรยากาศในวัดเนี่ยดูรู้เลยค่ะว่าเป็นศูนย์กลางของชุมชนเพราะว่าคึกคักมากมีคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายมารวมตัวกันเยอะแยะเลยค่ะคุณลุงผู้ชายเนี่ยก็จะทำรถกันอยู่ส่วนคุณยายคุณป้าผู้หญิงนะคะก็จะรวมกลุ่มทำกระทงค่ะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าชาวบ้านที่นี่เขาจะมีวิธีการทำกระทงสายกันยังไงค่ะแล้วกะลาที่ใช้ทำกระทงนี้นำมาจากที่ไหนกระทงกะลานั้นจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างถึงจะกลายเป็นกระทงสายได้ค่ะ
พี่ติ๋มคะหนูเห็นคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายมารวมตัวที่วัดกันเต็มไปหมดเลยทำอะไรกันบ้างคะที่นี่
ค่ะก่อนนี้เราก็จะมีการทำพวกเครื่องประดับนะคะ ที่จะนำไปร่วมในขบวนแห่กระทงสายกัน
ค่ะ
ค่ะ
การทำกระทงเนี่ยค่ะหนูเห็นเป็นกระทงกะลาที่เอาไปทำเป็นกระทงสายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในกระทงนั้นต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างอะคะ
ส่วนประกอบของกระทงนะคะ คือกระทงสายนี่เราทำมาจากกะลามะพร้าวนะคะจำนวน1,000
ค่ะ
ใบ ในส่วนประกอบกะลามะพร้าวนี่ก็จะมีเขาเรียกว่าเชื้อเพลิงนะคะ เชื้อเพลิงคือเทียน
ค่ะ
แล้วก็ทำชนวนก็คือไส้
แล้วที่บอกว่าใช้กะลาเป็นพันใบนี่เอามาจากที่ไหนอะคะ
เราจะไปหาเก็บตามบ้านนะคะ
ทำบ้าน
บ้านที่เขาทำขนมขายหรือทำไส้เมี่ยงส่วนมากจังหวัดตราดนี่ที่นิยมทานเมี่ยงนะคะ เราก็จะไปเก็บตามบ้าน
หลังจากที่ได้รู้มานะคะว่ากะลามะพร้าวส่วนใหญ่ที่นำไปทำกระทงค่ะจะมาจากชุมชนทำเมี่ยงนะคะ
ค่ะ
เดินเข้ามาก็จะเห็นว่าเป็นบ้านทรงไทยเป็นบ้านไม้ๆแบบไทยๆเลยนะคะและด้านหลังบ้านก็จะมีคล้ายๆโรงครัวค่ะพี่ๆเขากำลังเหมือนทำขนมอยู่นะคะและบางส่วนก็กำลังขูดมะพร้าวกันอยู่เลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะมาที่นี่เนี่ยตอนนี้คงจะไม่ได้รู้แค่เรื่องกะลาแล้วตอนนี้อยากรู้ว่าแล้วเมี่ยงเนี่ยจะอร่อยหรือเปล่า คุณลุงคะที่นี่ทำอะไรกันนะคะ
ครับผม ทำไส้เมี่ยงครับ
ไส้เมี่ยง
ทำไส้เมี่ยง
ไส้เมี่ยงครับ
เอ้า
ไส้เมี่ยงเป็นมะพร้าว
เป็นมะพร้าว
เนื้อมะพร้าว
เนื้อมะพร้าวนะ
และที่บอกว่าเมี่ยงนี่ใบเมี่ยงนี่ทำมาจากอะไรอย่างคะ
มา ใบชาครับต้นใบชานะครับ
เป็นใบชา แล้วเปิ้นเอามาเนี่ยอย่างใดอะคะ
มาล้างแล้วก็หมักเลยหมักกับ
กระเจ้า อ๋อแล้วก็มีไส้เป็นมะพร้าว
ข้าวมะพร้าวนี่
ก็เลยเปิ้นก็เลยมานั่งขูดกันเนี่ยค่ะ
น้ำขวดนะครับครับผม
อ๋อ
เมี่ยงคือใบแก่ของใบชาค่ะ เป็นของเคี้ยวเล่นของคนเฒ่าคนแก่คล้ายกับการกินหมาก และชุมชนต่างๆในเมืองตากนี้ ชาวบ้านก็นิยมนำมะพร้าวมาประกอบอาหาร จึงมีคนคิดค้นทำไส้เมี่ยงให้มีความหวานมัน โดยนำเนื้อมะพร้าวมาคั่วกับถั่วลิสง ปรุงรสด้วยขิงดอง เมี่ยงไส้มะพร้าวก็เลยแพร่หลายกลายเป็นขนมที่นิยมกินกันทุกเพศทุกวัย จนกลายเป็นของฝากประจำจังหวัดไปแล้วค่ะ มันเป็นขนมเป็นของทานเล่น
ขนมขบเคี้ยวเล่นน่ะค่ะ
ขนมขบเคี้ยว ไส้เมี่ยง เพื่อความรวดเร็ว ใบเมี่ยงมันจะเฟื่อนๆใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีเปรี้ยวๆนิดๆนะคะก็เหมือนมันตัดกันนะ แล้วทุกปีเนี่ยกะลาของลุงต้องเอาไปทำกระทงสายป่ะคะ
สงสัยครับ
เขามาเอากันทุกปีเลยเหรอ
ทุกปีครับทานอย่างนี้ไปครับ
อ๋อเอาขูดออก
หมดแล้วไปขัด
แล้วก็ไป
ครับขัดแล้วก็ได้แบบนี้
การนำเนื้อมะพร้าวไปทำไส้เมี่ยงนะคะพี่เขาก็จะมีอุปกรณ์ในการขูดเนื้อมะพร้าวค่ะขูดออกมาจนหมดนะคะก็จะได้กะลาค่ะนำไปทำกระทงได้แล้วค่ะ
เมื่อได้กะลามะพร้าวมาแล้วนะคะ ฝ่ายพ่อบ้านก็นำมาขัดผิวทั้งด้านในและด้านนอกค่ะ ขัดขอบให้เรียบเสมอกัน จากนั้นก็ทาแลกเกอร์เคลือบเงาให้สวยงามค่ะ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ ฝ่ายแม่บ้านก็เตรียมส่วนของไส้กระทงกันอยู่ค่ะ
นี่ทำมาอย่างอยู่เจ้า
ทำติ่งก่าเจ้า
ปิ่นกา
เจ้า
อยู่ที่ไหนของกระทงค่ะ
อ๋อ ติ่งก่านี่อยู่ในกระทงเจ้า
อ๋อคือนี่เป็นเหมือนไส้อะค่ะ
เจ้า เจ้า เป็นไส้
แล้วแป้งไส้นี่แป้งอย่างใดเจ้า
วิธีแปลงไส้นะเจ้า เราซื้อได้ดิบมาจากร้าน แล้วก็เอาไปจุบเตียนเจ้า
อันนี้จุ๊บขี้ผึ้งแล้วเจ้า
จุบขี้ผึ้งแล้วเจ้า แล้ว
เอาไว้ยังไง
เราก็มาคว้านเพื่อเป็นเกลียว
ควัน
เพื่อให้มันแน่นแล้วถึงจะดึงเป็นตัว กระบิดเนี่ย
อ๋อดึงตรงกลาง
ก็จะออกเป็นสามขา
แยกออกเป็นสามขา
เป็นตีนกะ เรียกว่าตีนกะ
การทำไส้เทียนให้เป็นรูปตีนกาเนี่ยค่ะที่จริงไม่ยากเลยค่ะแต่ยากที่ต้องใช้แรงในการที่จะพันด้ายให้แน่นให้เท่ากันค่ะ ทำ ตีนกาสามขาได้แล้วนี่เอาไปทำมาอย่างต่อค่ะ
เอาไปจุบเตียนแหมครั้งหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันคล้ายๆมันยังนิ่มอยู่
เจ้าเอาไปจุบเตียนก่อน
เจ้า เจ้า
ไส้ตีนกานี้นะคะก็ต้องนำไปชุบเทียนไขก่อนค่ะเพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้ติดไฟจากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้ให้แข็งตัว และกะลาที่ทาแลกเกอร์ตากแดดไว้ตอนนี้ก็แห้งสนิทพอดีเลยละค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ได้กะลาแล้ว ได้ไส้กระทงเรียบร้อยแล้ว มาดูกันนะคะว่าทั้งสองอย่างนี้จะรวมเป็นกระทงสายได้อย่างไร
การเทเทียนนะคะก็ต้องพิถีพิถันค่ะกะลาทุกใบต้องมีปริมาณน้ำเทียนเท่าๆกันซึ่งพี่เขาก็ใช้กระบวยมะพร้าวเป็นถ้วยตวงค่ะเมื่อเทน้ำเทียนลงไปแล้วก็ต้องรอให้น้ำเทียนเริ่มแข็งตัวจึงค่อยๆวางตีนกาลงไปค่ะ
ตอนนี้นะคะน้ำเทียนที่ใส่ลงไปในกะลาก็เริ่มแห้งแล้วก็เริ่มแข็งแล้วละค่ะซึ่งลักษณะก็จะคล้ายๆกับเทียนไขที่มีไส้นะคะแต่ว่าเทียนตัวนี้นี่อยู่ในกะลาค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่ากระทงกะลานี่จะสามารถลอยน้ำได้หรือยังนะคะ พี่ติ๋มคะได้กระทงกะลาแบบนี้มาแล้วนี่เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ
ค่ะขั้นตอนยังไม่เสร็จแค่นี้นะคะเราจะต้องนำกระทงสายเนี่ยนะคะไปเสริมสวยไปตกแต่งให้สวยงามนะคะ
ไม่เสร็จเหรอคะ นี่ก็สวยแล้วนะคะจะต้องสวยกว่านี้อีก
สวยกว่านี้ค่ะเพราะเรามีการแข่งขันมีการประกวดกระทงด้วยเราต้องให้สุดยอด
หลังจากที่ได้กระทงกะลาเสร็จจากวัดมาแล้วเนี่ยยังไม่เรียบร้อยนะคะ พอกระทงเดินทางมาถึงที่ห้องนี้เนี่ยจะมีทีมงานอีกชุดหนึ่งค่ะทำหน้าที่ตกแต่งกระทงให้สวยงามนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าเขาตกแต่งกระทงกันยังไงนะคะ พี่ติ๋มคะมาที่นี่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง
ค่ะวันนี้จะพามาดูการตกแต่งกะลานะคะ
อย่างกะลาสักใบหนึ่งก็ตกแต่งนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณนะเกือบครึ่งชั่วโมงนะถ้าเสร็จสม้บูรณ์นะ
โอ ย พี่ต้องทำกระทง1,000 ใบ
ใช่
แสดงว่าต้องทำประมาณ 500 ชั่วโมงอะ
เป็นเดือนแล้ว
การทำลวดลายของกระทงสายนี้มีความสวยงามแตกต่างกันไปนะคะ บางชุมชนก็ใช้วัสดุแปลกใหม่เช่นกระจกสี แต่บางชุมชนเน้นวัสดุจากธรรมชาติ บางชุมชนเน้นการนำเสนอเรื่องราวความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ตอนนี้ต่อกระเป๋านะคะก็ได้กระทงกะลาติดไม้ติดมือกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่เท่านั้นนะคะ การลอยกระทงสายนั้นยังมีองค์ประกอบอีกมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องไปหาคำตอบถึงองค์ประกอบอื่นๆมีทั้งทีมกองเชียร์ทีมลอยและที่สำคัญเราต้องไปไขปริศนาของลำน้ำปิงค่ะที่ทำให้กระทงนั้นลอยกันเป็นสายค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอดูการซ้อมนิดนึงเฮ้ยนี่เก็บเป็นความลับหรือเปล่าคะ
ได้เลยครับ ก็ธรรมดาไม่เคยให้ใครดู
โอ้โห
<chuckles>
แต่วันนี้ไม่ธรรมดาเพราะวันนี้กบนอกกะลามาต้องไม่ธรรมดา
แต่วันนี้ ครับครับใช่ครับใช่ครับ